นี่คือวิธีการ ขัดครับ คว้านแล้วก็ขัด โนวาครับมาคว้านลูกสูบแล้วก็ไปดูขั้นตอนการขัด ขัดยังไงประมาณไหนครับ ก็ค่อยๆขัดไปครับค่อยๆทีละนิดเดี๋ยวมันเลย ถ้าทำทีเดียวไม่ก็ ใจร้อนอย่างเงี้ย อาจจะเลยได้หลวมได้อย่างเงี้ย ตอนนี้อยู่ร้าน คว้านครับโรงกลึงครับ พอดีงานว่างก็เลยเอาลูกสูบมาคว้าน ก็เลยนั่งรอเอาครับ คุยกับช่างไปด้วย มีช่องคว้านครับ งานเยอะครับ ช่างทำไม่ทันละมั้งเยอะขนาดนี้ ชื่อโรงกลึงอะไรนะช่าง
ช่างเอครับ
มีชื่อไหม
นี่ช่างเอ
ตุ้งชื่อโรงกลึงช่างเอ มีเบอร์ติดต่อไหมเผื่อมีใครเขาอยากทำถามมาทำอะไร อยากทำอะไรได้หมดครับ ทักมาถามช่างเอได้ครับผม งานแปลงงานเดิมครับผมได้หมด นี่ครับ ยึดข้อ งานยึดข้องานอะไรที่เกี่ยวกับอะไรมอเตอร์ไซค์ครับ ทำได้ครับ ทักมาติดต่อสอบถามได้ครับผม ฝีมือฝีมือดูเอาแล้วกันงานทำไม่ทันครับ เบอร์โทรหน่อยช่างขอเบอร์โทรหน่อย
ไม่ได้
จำเบอร์โทรตัวเองไม่ได้โอ้ยช่างมัวแต่ทำงานจำเบอร์โทรตัวเองไม่ได้
โอเคเรียบร้อย
<laughs> ใครสนใจก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้ครับผม เดี๋ยววันหลังผมจะมา ขอเบอร์โทรช่างให้ใหม่ครับ หรือผมผมก็มีอยู่ แต่ว่าผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน มีเบอร์เจอเบอร์โทรช่างแกอยู่ เรียบร้อยครับ ควานเสื้อสูบโนวาครับผม ควานลูกสูบโนวา เรียบร้อยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับ กดติดตามคลิปต่อๆไปครับผม